ก็ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ผมไม่ได้เจอทุกคนมาเดือนหนึ่งเต็มเลยนะครับ ก็ ขอโทษด้วยนะครับ ผมป่วยนะฮะ คือตอนนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า One Piece นะครับ เออผมไม่รู้ชื่อแหละ แต่ว่าผมเรียกเกมนี้ว่า One Piece นะครับ ก็ ผมมีตัวละครอะไรบ้างก็มาดูกันเลยครับ คือผมมารีวิวเกมนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่สนุกอยู่นะครับ แต่ว่า ผมกากนะ มันสนุกแต่ว่ามันกาก ผมเนี่ยกากนะ ตัวละครผมก็มีเท่านี้แหละ คือเขามีสุ่มเพชรรายวันด้วยนะครับ สุ่มฟรีได้เลยนะครับ ก็ ใครไม่ได้เล่น ใครชอบแนววันพีซวันพีซก็มาเล่นเกมนี้ได้นะครับ เสียงบ้านผมอาจจะมีแบบ แปลกๆหน่อยนะครับ เสียงบ้านผมมันก่อสร้างอยู่นะครับ ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมครับ <laughs> ก็ ไปลุยกันเลยครับ ก็ กด Battle ฮะ กดดี Battle กดเริ่ม Battle ฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกลูฟี่นะครับ เสียงดังมากเลยนะ โอ้โห ปาร์ตี้พวกมันอย่างตึงอ่ะ ปาร์ตี้ผมจะตึงเหมือนเขาไหมอ่ะ อุ๊ย ปาร์ตี้ผมมันกากนะ ดูดูดิ ยังใช้ลูฟี่ สองตัว อีกตัวหนึ่งมันกากผมก็เลยไม่ใช้อ่ะ มา หลังปาร์ตี้เขามันโหดอยู่ ว่าปาร์ตี้เราโหดกว่า หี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  ไม่ไงเอาสักหนึ่งทีไหมคันคัน คันส้นมาและ เอาอีกไหมไอ้อ่ะ คันส้นและ ไม่ เค โอ ไปดี เค โอ ไปดีอุ้ยจะตาย มาดีมาดี เอ้ยอยากมีเรื่องไหมอยากมีเรื่องไหมพี่ เออ เค โอ ไปดี เค โอ เอ้ยยังไม่ เค โอ เออ เค โอ ไป ยึดธงครับยึดธง ไม่ ยึดธงมาได้อันนึง ยึดธงมาได้สี่อันแล้ว ยึดธงที่เออยึดธงมาได้ห้ากันสิบสองสิบเอ็ด สิบ เก้าแปด เจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งชนะครับ โอ้ยเป็นไงทุกคนเล่นง่ายไหม เล่นง่ายมากเลยคิดว่าล่า ถ้าใครอยากเล่นกูมาเล่นกันเลยนะครับโคตรง่ายอ่ะเล่น ง่ายมากเลยนะทุกคนเกมเนี้ย คือให้เรายึดธงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าศัตรูอยู่ในวง น่ะ เราต้องฆ่าศัตรู ก่อนนะครับเราจึงจะ ยึดธงได้นะครับถ้าศัตรูอยู่ในวงธงเนี่ย เราจะ เอออะไรนะ จะยึดธงไม่ได้เออ เอาละครับตอนนี้เราก็เลย ออกมานะฮะออกมาเพื่อ สุ่มกาชานะฮะ เดี๋ยว ผมอาหาอันโหดก่อน กาชาปกติ อ๋อค่ะ มาอันตึงๆอยู่อะครับทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้อะไรอะ อะไรอะทุกคนนั้นเนี่ยลองสุ่ม ลองสุ่มไปทีหนึ่งดิ อะไรอะ โอ้โห แค่เนี้ย แค่เนี้ย กูจะสุ่มกูจะสุ่มเพื่อ เพื่อเพื่ออะไรอะ เพื่ออะไรครับ เพื่อเออ อะไรอะซูเปอร์เบลตี เฟสนะ อ๋อ อันนี้ก็ได้อ่ะ แต่ว่าผมเคยสุ่มแล้วแต่ว่ามันไม่ได้สักทีอะไอเนี่ย ไม่หาอย่างยากเลยนะอันเนี้ย สุ่มไปหนึ่งทีละกัน เฮ้ย จริงว่ะจริงว่ะขอด้วย โอ้ได้ตัวนี้อ่ะไม่ค่อยชอบเลย ไม่ค่อยชอบเลยตัวนี้ โคตรเกลียดเลย กูพูดว่าเกลียดแต่ที่จริงกูโหด ชอบ ฮะสุ่มทีนึงไปอีกแล้วกัน สุ่ม โอ้โห ตุยมากเลยนะทุกคนนามิ ตุยมากตุยชิบหายนะฮะ เอาละก็เข้าเกมไปเลยครับ ดิกแบทเทิล จะสู้กับบอสก็ได้นะ นี่ครับ นี่นะสู้กับบอส ใช้ชื่อทีม เข้าได้ไหม ได้อยู่ มาเตรียมพร้อมได้เลย เตรียมพร้อม อ่ะ เตรียมพร้อมแล้ว เตรียมพร้อมเออไปเลย มาทีนี้เข้าเกมมาแล้วมา โอ้ยตึง โอ้ยแต่คนตึงตุยว่ะ โอ้โหมีแต่คนกากๆอ่ะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่า กากเท่าไหร่แต่ว่าเราก็อยู่คนสอง คนนั้นเนาะ คือเพื่อนเราน่าจะโหดนะ สี่พัน อืม โอ้โหกูจะแพ้ไหมเนี่ย มันก็ตึงเกินไอ้สัส ไอ้พวกนั้น กูจะชนะได้ไงวะ ดูจากสภาพแล้วอ่ะ โอ้โห เข้าโลงเลยกู เค โอ เลย แต่ว่านะ เดี๋ยวมึงเจอกู เอ้ย เอ้ย จะไม่แพ้กูจะไม่แพ้ เฮ้ยอ่ะ ไม่อ้า เออเพื่อนนั่นเขาตึงๆหน่อยเพื่อนอ่ะเขาตึงมือจะตาย เพื่อนอ่ะเพื่อนอ่ะ โอ้โห ไอสัตว์ฝั่งนั้นไม่อย่างตึง ตึงอ่ะไอ้เหี้ย ตึงเกินตึงโอ้โหแพ้แพ้โอ้แพ้เลย <laughs> สำหรับวันนี้ก่อนลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับกูแพ้เลยอ่ะ
Overwhelmed so easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else.